ยังติดแจกอยู่ นู่นแหละชั่วโมงนู้นน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับเอฟ
ไม่รู้แล้วมันไม่มี
ซี
ไอ้
นะครับ Pink
ให้ไปช่วยปลูกไปกูไม่ช่วยละ
Princess นะครับ Pink Black บ่ Pink Black ที่ว่า เอฟ ซี บอกบอกว่าไงนะ
เออไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
อ่า มันคล้ายๆแบบเป็น Pink Red Black กันเนาะมันคล้ายๆมันดำนะมันดำมันดำด้วย มันไม่เหมือนที่ไทยเราที่ไทยมันจะออกแบบเขียวเนาะแต่ทาง pink ของหนุ่มเกษตรนะครับผมจะออก red นะครับจะออกดำเนาะจะออก
ถอดเสื้อปลูกต้นไม้ไหมล่ะ
black จะออกดำดำ ดำดำแล้วตัดอมชมพูนะครับมีพี่ๆเพื่อนให้ฉายามาหนุ่มเกษตรก็จำไม่ได้เนาะ Pink Black อะไรก็ไม่รู้นะ
ฟิโล แบ็คพิงคาส
อ่า อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาเอาเอาใหม่นี่น้องแหม่มเอาใหม่นี่ ฟิโล
อ่า
ฟิโล แบ็คพิงคาส
อืม
อืม
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับที่ให้ฉายา
ตั้งชื่อใหม่ ตั้งชื่อใหม่
ตั้งชื่อใหม่
เห็นไหมต้นน้อยๆ
ของ
นี่
เนี่ย
ปลูกปลูก
ตอนนี้เอา
โอ้โห
พวก เบี้ยกล้าอยู่ในแผงดำเนาะเอามาปลูกนะครับผมปลูกรองรับ
นี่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 ดูต้นเล็ก ต้นเล็ก
นะครับเนี่ยปลูกรองรับลูกค้าพอดีเลยนะครับเยอะแยะมากมายอันนี้ก็น้องชูน้องชู
ไม่เตรียมวิ่งด้วย
น้องชูกำลังปลูกครับอืม
มันให้นั่งข้างหลังนะเว้ย
ส่วนการเตรียมดินนะครับผมจะเป็นมะพร้าวละเอียดเนาะเพราะว่าเราเอามาลงลงปลูกลงครั้งแรกนะครับผมมะพร้าวละเอียดแล้วก็เพอร์ไลท์
ป่าพี่มันหนักเด็ดตลกว่ะ
แล้วก็ peat moss นะครับผมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยปลูกง่ายนะครับไม้ชนิดนี้นะครับของฟิโลนะปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับมีพี่ๆเพื่อนนะถามเข้ามาว่า
เธอ
การดูแลแบบไหนนะครับผมการดูแลยังไงนะครับเกี่ยวกับ Pink Princess แล้วหรือว่าฟิโลใบเลื่อยหรือว่าอะไรนะ
น้ำพุ่งปะวะ ไหลถึงปะ
โอ้ หลายชื่อเหมือนกันแต่ลุงเกษตรก็จำไม่ได้เนาะไวโอลินนะว่าการดูแลแบบไหนนะครับ พวกตระกูลฟิโลนะครับผมดูแลง่าย ชอบแดดลำไรลำไรเนาะ แดด แรงมากนะครับไม่ได้เลยใบ เสียหมดใบไหม้หมดนะครับผม อากาศสัมผัสนะครับ ถ้าเอาไว้ในห้องนะครับผมถ้าใครท่านไหนมีแอร์นะครับเอาไปเลี้ยงแล้วรับรองนะครับตายแน่ นะครับเขาไม่ชอบอยู่ในอากาศชื้นไอ อากาศที่สัมผัสนะครับอยู่ในห้องแอร์ห้อง นอนห้องอะไรเราเราก็มีอ่าสามารถสามารถมี อ่าช่องรับแสงแดดนะครับผมเพราะว่าเขาชอบแสงแดดแบบ ลำไรลำไรนะครับผม ประมาณถ้าถ้าไหนมีมีผ้าสแลมนะครับคุมประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทิ้งเขาจะออกแบบสี นะครับสีชมพูเขาจะออกให้เห็นเลยนะครับผมถ้าอากาศไม่ได้ หรือ
มึงชอบดู
ถ้าอุณหภูมิแสงไม่ได้นะครับผม อ่าพวกสีชมพูนะครับก็ไม่สามารถที่จะออกให้เราเห็นได้นะครับ ผมเกษตรก็ มีแนะนำเพียงเท่านี้แหละครับผมเพราะว่า เราเราเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าน้องเขาชอบอะไรเนาะ ว่าพิงเราชอบอะไรหรือว่าสายฟิโลนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าใบเลื่อยด่างหรือว่าจะเป็นไวโอลินหรือมอนสเตอร่าหรืออะไรนะครับเราเอามาเลี้ยงนะครับเราก็ ศึกษานะครับ ศึกษาน้องเขาดูว่าเขาชอบนะครับแสงแดดประมาณไหนนะครับแต่หนุ่มเกษตรนะครับแนะนำก็คืออ่าพิงที่หนุ่มเกษตรดูแลอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ ชอบแบบแสงแดดประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลำไรลำไร นะครับไม่ต้องผ่านแสงแดดโดยตรงนะครับโดยตรง
นี่ไม่ชอบมันว่ะ
นะครับเนี่ยแสงแดดประมาณนี้เบาๆนะครับลำไรลำไรประมาณนี้นะครับเขาถึงจะสวยนะครับใบถึงจะเข้มแล้วก็สีถึงจะ ออกได้ดีนะครับ เนี่ย ส่วนการรดน้ำเราก็ไม่ต้องไม่สามารถ ที่จะลดทุกวัน นะครับ ไม่ต้องลดทุกวัน สามารถเช็คดินได้นะครับผมเพราะว่าแต่ละอากาศแต่ละพื้นที่ มันก็แตกต่างกัน เราก็สามารถเช็คได้นะครับผมเอามือจิ้มจิ้มดินดูนะครับถ้ายังชื้นยังอะไรอยู่ก็ ไม่ต้องลดนะครับผมก็ดูแลง่าย บางที ในสวนหนุ่มเกษตรนะครับที่ดูแลอยู่นะครับบางทีก็ แต่บางกระถางก็แห้งนะครับแห้ง ก็ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับพวกนี้รับรองว่าดูแลง่ายมาก นะครับแต่ถ้าแนะนำก็คืออยากจะ เลี้ยงไว้ในห้องเราก็มีที่รับรองที่ช่องช่องที่มีแสงแสงแดดลำไรลำไรนะจะดีนะครับไม้ฟิโล เลี้ยงง่าย
ไปอยู่นู่นแล้ว
เนี่ยให้ชม นี่ครับ ไม่มีเวลาได้ปลูกครับเนี่ยไม่มีเวลาได้ปลูกเลย เยอะแยะนะครับ ยังสียังไม่ออกเนาะบางตัวก็จะออกบางตัวก็ยังไม่ออกเนาะแต่ใบเข้มอยู่นะครับผม บางทีจะออกช้าหรือออกไวนะครับ ก็แล้วแต่ แดดนะครับ แดดหรือแล้วหรือแล้วแต่ ความสมบูรณ์ของเขานะครับผม นี่อย่างเช่นไวโอลิน เนี่ยอันนี้ก็ปลูกแล้ว แล้วพาไปดูไวโอลินเนี่ยไวโอลินก็ อยู่มุมนี้นะครับผม ไวโอลินเขียวเขียว อยู่มุมนี้ ตอนเช้ามานะครับ ก็จะได้รับแสงแดดอ่อนๆพอดีนะครับ ดูใบใบเขียวสวยมาก เนี่ย ชอบอากาศที่ อากาศชื้นนะครับผมชอบอากาศแบบ อ่าชื้นๆนะครับ แต่ถ้าอากาศแบบร้อนแบบหยาบๆเลยนะครับ รับรองว่า ใบไม่สวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิงค์ของสายฟิโลเนาะไม่ว่าจะเป็นพิงค์หรือ ฟิโลใบเลื่อย หรือว่าไวโอลินนะครับผม ก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมเบาๆนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ